สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ เรื่องนี้รู้ยัง รายการที่จะพาคุณไปเจอเรื่องแปลก เรื่องจริง เรื่องใกล้ตัว ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เอาละวันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยสิ่งที่ทุกบ้านมี ไมโครเวฟ คุณคิดว่าใครเป็นคนคิดค้นไมโครเวฟขึ้นมา คำตอบก็คือ คนที่ไม่ได้ตั้งใจเลยสักนิด ย้อนกลับไปช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง วิศวกรที่ชื่อว่าเพอร์ซี่สเปนเซอร์กำลังทำงานกับเรดาร์อยู่ จู่ๆเขาก็สังเกตว่าช็อกโกแลตแท่งในกระเป๋าเสื้อของเขาละลายเองเฉยเลย เขาก็เลยเริ่มสงสัยว่า หรือคลื่นไมโครเวฟจากเครื่องเรดาร์กำลังทำให้อาหารร้อนกันนะ เขาทดลองต่อด้วยข้าวโพดแล้วก็ไข่ไก่ สุดท้ายไข่ก็ระเบิดใส่เพื่อนร่วมงานของเขาไปเต็มๆ <laughs> และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการประดิษฐ์เครื่องไมโครเวฟเครื่องแรกในโลก ซึ่งมีขนาดเท่าตู้เย็นและหนักเกือบ สามร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งความบังเอิญก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เลยนะ ถ้าคุณชอบเรื่องแปลกๆแบบนี้ กดติดตามไว้เลย แล้วคอมเมนต์บอกเราหน่อยสิว่า คุณเคยสงสัยอะไรในชีวิตประจำวันบ้างหรือเปล่า แล้วเจอกันตอนหน้ากับเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนใน เรื่องนี้รู้ยัง